เราจะมารับของนะจ๊ะ อะไรมา นี่ มีของมาส่งนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปรีวิวหน่อยนะ เนี่ย ผ้าไหม
โอ้ย
เดี๋ยวตอนนี้กำลังแกงสับปะรดอยู่ เราจะมาลองแกะ
โอ้ยสวยถูกใจ
โอ้มี
ไหม
โอ้โห
โอ้ยงามจัดนะ ไปเอาของยายมาดิของยายก็มี
อ๋อเนี่ยเหรอเขาเรียกผ้าไหม
ขี้ไหมเนี่ย
เขียนว่าอะไร 1,500
ราคาเขา
ราคา ใครอยากซื้อ นี่นะจ๊ะ ได้แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณ FC ยายกายบ้านทุ่งนะจ๊ะ <laughs> เอ๊ะ แต่ทำไมให้แม่ <laughs>
ไม่มีหุ่น
เอ๊ะสวยมากเลย ทำไมเหมือนอันที่ยายใส่วันนั้นเลย นี่นะจ๊ะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ โอ้โห สวยจังเลย อันนี้ไหมภาคเหนือ
กลัวพ่อไม่ให้วิ่ง
อันนี้ไหมภาคอีสาน
เพาะก้าวขึ้นมาดู
ทับเทียบกันดิ
เพราะที่น้ำที่แม่มันแรงม้าไม่ออก นะ
แขนขาดเนี่ยเสียดาย
ขาดได้ไง
มันซื้อจังหวัดอะไร
ยายกายเขาส่งมาให้ สวย
เดี๋ยวที่เราไป
เออยายกายที่เราไป
นั่นมันยายหน่อย
เฮ้ยมันหน่อย
อันนี้มาจากสารคาม
เออของสารคามมีผ้าไหม
เขาทำเองทอเอง
อันนี้ไหมแท้
ร้อง
ดูเป็นป่ะ
สงสัยฝรั่ง ผมไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะพ่อรู้เรื่อง
มันไม่รู้
ทอก็จะได้นะทอเก่งนะเนี่ย
ก็พี่สาวเขาก็ทำ กดไลค์หน่อยจ้า <laughs>